สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ แฟนคลับหมอลำ แฟนคลับซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ มื้อนี้พิกัดอยู่บ้านหมูมนนะครับ บ้านหมูมน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี อุ้ย ทำไมอันนี้อยู่ดีจังเลยเนี่ย อยู่ดีมากเลยเนี่ย โอ้ มีร้านค้า วันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว
อยู่ได้ไง เดี๋ยวค่อยคุยกัน
มีร้านก๋วยเตี๋ยวมาประจำวงเลยนะครับ นี่แหม คือบ่มากางสิ ก๋วยเตี๋ยวเสร็จยังครับ ก๋วยเตี๋ยวเสร็จยัง
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวยัง แป๊บนึงครับ
นี่ ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ทีมครูตะ ครูภูมิ มาขายก๋วยเตี๋ยว ขายลูกชิ้นทอด ขายแบบของหลังเวทีนะครับ
ยกผ้าไตรขึ้นนะครับ ยกผ้าไตรขึ้น
หน้าเวทีเฮาสาดเต็มแล้วเด้อนะครับ วันนี้ โอ้ย สาดเต็มล่ะ ทีมเวทีกำลังตั้งนะครับ วันนี้เดินทางไกลนะครับ เดินทางรถปกติเฮาก็เดินทาง 4 ชั่วโมงแล้วนะครับ รถเวที รถเครื่องเสียงก็สิช้าลงไปอีกนะครับ เพราะเพิ่นรถคันใหญ่แล้วก็กว่าเพิ่นจะเก็บเวทีแล้ว เฮาออก 6 โมง เฮาก็มาฮอดพี้ 10 โมง เพิ่นก็น่าสิมาฮอดอยู่ประมาณ 3-4 โมงแลง ประมาณนี้
พร้อมน้อมนำแด่องค์พระสงฆ์ ด้วยจิตจำนง จงต่อพระนิพพาน
สาดเพิ่นเต็มหมดแล้วเด้
ขอให้ได้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วจากบ่วงมาร
โรงน้ำประดิษฐ์น้ำดื่ม โอ้ อันนี้ก็มาปูสาดปะคะ อ๋อ คอนวอยใหม่
เชิญนะครับ ที่ลานปู่นะครับ ลานปู่ ลานบุญ ลานกุศลของเราได้นะครับ ครับอย่าลืมนะครับในการทำบุญนะครับ ไม่ว่าจะบาท108นะครับ ซื้อที่ดินถวายวัดก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างคือศรัทธาของชาวพุทธ
ผู้ใดทำบุญก็
ทั้งสิ้น
นะครับอันนี้ เพิ่นกำลังบอกโอ้ยคือของใหญ่อันใหญ่แท้นี่
และทุกบาททุกสตางค์ เพื่อการทนุบำรุงพุทธศาสนา
ของใหญ่แรง
ซึ่งเป็นศาสนาของธงชาติของเราชาวไทยทุกทุกท่าน
ลูกเจี๊ยบ
กราบขอบพระคุณ ญาติ พุทธศาสนิกชนทุกท่าน
เต็มแล
ที่ได้มาร่วมทำบุญในวันนี้
้ ว
ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ
สาดนะครับตามสวัสดีครับ
มีอายุวรรณะสุขภาละ ธนสารสุข ทุกประการเทอญ อย่าลืมนะครับผ้าไตรที่มอบให้นะครับที่ท่านบูชามานะครับจะประกอบด้วยผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียน
ครับกำลัง เทียบรถมิกนะเอารถมิกมาเทียบ
ไม้สวรรค์สองไม้พร้อมด้วยกระดาษทอง สำหรับกระดาษทองนั้นอย่าลืมเขียนชื่อ นะ ยังเหลือนะครับลอตเตอรี่ยังเหลือนะครับลอตเตอรี่พับนะครับหรือลอตเตอรี่การกุศลที่เรามีนะครับ
ดารา ดาราพบปะประชาชน
ฉบับหนึ่งนะครับราคา200นะครับ
ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ย
ท่านอาจารย์ชวนสว่างจะเอาสัก10 ใบดี ครับ
ครับ
ยังเหลือนะครับฉลากการกุศลนะครับให้เรียกว่าฉลากการกุศลนะครับ หรือลอตเตอรี่การกุศลนะครับยังเหลือให้พ่อแม่พี่น้องได้บูชานะครับ
มาเอา
ราคาอยู่ที่200 บาทเพื่อการกุศลของเราอย่าให้คิดว่านะครับเราซื้อลอตเตอรี่นะครับให้คิดว่าเราซื้อรางวัลไปนะครับเป็นการเสี่ยงดวง
แล้วก็ โอ้ ไวแท้เนาะ
ญาติโยมในลำดับต่อไป ไม้สวรรค์สองไม้ อย่าลืมนะครับว่าเป็นไม้สวรรค์ที่ เราได้บูชามา เพื่อเปิดประตู คือพระอุโบสถที่มีต้นโพเงินทองให้ญาติธรรมได้ทำบุญในลำดับต่อไป
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
สำหรับช่วงนี้นะครับ ถ้าญาติธรรมนะครับ พร้อมแล้วก็ยกผ้าไตรขึ้นเหนือหัวนะครับ ยกผ้าไตรขึ้น
อิหยังเนาะค่ะ ส้มผักบ่
ว่าสาธุ
เออ
ผ้าไตรดอกไม้
วันนี้กับข้าวคือ
ของข้าพเจ้า
อิหยังนี่พวง แกงเขียวหวานลูกชิ้น
ไก่ใส่ลูกชิ้น
นะครับ หวานไก่ใส่ลูกชิ้น แล้วก็ตำบักหุ่งคือเก่านะครับ อาหารหลักขาดบ่ได้ อยู่นี่จะเป็นข้าวสวยนะครับ นี่ข้าวสวย เอาจานมาตักเอาเลยนะครับ ผู้ใดสิกิน สามารถทานได้แล้วนะครับ อันนี้คือส้มผัก ส้มผักบัว
ผู้ใดบ่ทันได้กินก็ฟ้าวตายเด้อจ้ะ
ฮะ กินแล้วตายแล้วบ่
บ่ สูตรข่อยแซ่บ
โอ้เนาะค่ะ วันกินแล้วตายเลย
ข่อยแซ่บนัวเลิกเลยตัว
แซ่บแบบใดเกาะ
ฮะ
แซ่บแบบใดเกาะ
ของสูตรข่อยแซ่บนัวเลิกเลยมันสอง ผู้ใดบ่ได้กินนี่อย่าฟ้าวตายมันสอง
บ่ต้องใส่เกลือยาก
แม่น มันเค็มอยู่แล้ว
เค็มยำมือ โอเคนะครับ เจอกันใหม่นะครับ